ค่ะสวัสดีค่ะนะคุณผู้ชมเราก็มาตามต่อนะคะแนวทางสูตรหวยลาวพัฒนาของพ่อเฮง เซียนเป๋นะคะงวดที่ผ่านมาก็เข้า93นะคะเด่นเก่าของเซียนเป๋เราก็มาดูแนวทางนะคะกันต่องวด ค่ะสวัสดีค่ะนะคะเราก็นะคะมาตามต่อ แนวทางนะคะสูตรหวยลาวพัฒนานะคะของพ่อเฮงนะคะ สูตรหลักสิบหลักหน่วยนะคะงวดที่ผ่านมาของพ่อเฮงนะคะ ของเซียนเป๋นะคะเขาดีอยู่แต่ว่าก็เป็นคนไทย บน9ล่าง5นะคะ92 93 95แต่ว่าเพิ่นให้เป็นบนเป็นล่างนะคะท่านผู้ชมสลับกัน นะคะก็ พิจารณานะคะของแต่ละเซียนนะคะ ของพ่อเฮงให้เด่น1เด่น4เด่น5นะคะท่านผู้ชมเนาะวันนี้อันนี้สูตรของพ่อเฮงงวดนี้ไม่เข้านะคะเขาเลขเด่น4นะคะ45 46นะคะ โอ้เด่นหาตัวนี้ หลักหน่วยนะคะหลักสิบ หลักหน่วยมี7มี8มี3มี2นะคะ ใส่งวดจะเป็นชุดน้อยตัวนะคะ เด่น5และเด่น1นะคะ เอาคือไก่กันแถบนี้57 58 53 52นะคะ12โอ้ยเขียนติดกันโพดนะคะ57 58 17และ18นะคะเป็นตัวเด่น อันนี้แนวทางนะคะหวยลาวพัฒนานะคะของพ่อเฮงนะคะสูตรหลักสิบหลักหน่วยนะคะเด่น1และ5เด่นหากับ1นะคะท่านผู้ชมก็พิจารณานะคะอันนี้เป็นของพ่อเฮงนะคะ ของเซียนปีนะของเซียนปีก็ให้มาแปลกๆได้งวดเพิ่นให้เด่น3เด่น1เด่นล่าง ล่าง3 แต่ว่างวดนี้เซียนเปเพิ่นว่าเพิ่นมักเลข3เด้ท่านผู้ชมนะคะ เด่นสุดๆ37บนนะคะบน1มี12เด่นบนเด่นล่างนะคะเด่นบน14นะคะ แนวทางนะคะหวยลาวนะคะพัฒนานะคะของเซียนเปนะคะ เด่น3ล่างนะคะมี32 34 37เด่นบน19และ12 14เด่นสุดๆ14ของเซียนเปนะคะพันงวดนี้นะคะเซียนมักเลข3นะคะท่านผู้ชมก็ชื่นชอบนะคะของเซียนเปนะคะก็ตามนะคะไม่ชอบเราก็ผ่านนะคะเหมือนเดิมนะคะก็ขอให้ปังต่องวดนะคะให้มีโชคมีลาภนะคะฝากกด